ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้มาลบข้อมูลของ คิว อาร์ Code กันครับ เวลาลบข้อมูลมันไม่ได้ลบหายไปจริงๆ มันแค่เปลี่ยนสถานะ status code ตรงนี้จาก active ให้เป็น delete มันก็จะไม่แสดงขึ้นมาในหน้าจอ อย่างอันนี้เป็นข้อมูลปั๊มน้ำหน้าครัว ลอง update ให้เป็น delete ไป ลองรันดู ข้อมูลที่เป็นปั๊มน้ำหน้าครัวที่ขึ้นมาใน list เนี่ยมันก็จะหายไป มันก็จะเหมือนโดน delete แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ delete เพราะว่ามันแค่เปลี่ยนสถานะจาก active เป็น delete ตอนนี้ปั๊มน้ำหน้าครัวตรงนี้ก็จะหายไปละ ไม่มี ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนให้เป็น active เหมือนกับว่า undelete undo delete นั่นแหละ พอ refresh หน้าจอ list มันก็จะขึ้นมาเหมือนเดิม นี่มีปั๊มน้ำหน้าครัวกลับมา ทีนี้เราจะลองทำให้มันลบข้อมูลนี้จากในหน้าจอกัน มันมีปุ่ม delete อยู่แล้ว วิธีทำก็คือ ในปุ่มเนี้ยมันก็จะไปโชว์ dialog ขึ้นมาอันนึง แล้วก็กด delete ถามว่าจะลบข้อมูลนี้ไหม ก็ถ้ากด delete เนี่ยมันจะต้องไปสั่งให้เปลี่ยนสถานะเป็น active แล้วก็ update เข้าไปใน Appwrite ตอนนี้ action มันยังไม่มีอะไรเพราะมันซ่อนไป เราก็ใส่เข้าไป มันมีดูความฉลาดของไอ้ ไอ ดี อี รุ่นใหม่ๆเนี่ย มันรู้เองว่าเราจะทำอะไรด้วยนะ คือมันขึ้นมาให้เลยเนี่ยนะไม่ต้องพิมพ์อะไรเลย กดแท็บอย่างเดียวเลย มันก็จะไป set status code ให้เป็น delete แล้วก็จริงๆก็จะต้องส่งไป update เนี่ยมันก็รู้เองอีกด้วยนะจึงไม่ต้องทำอะไรด้วย เอาใหม่เอาใหม่ กด enter มันก็จะขึ้นมาให้เซฟข้อมูลไปเลย ลองดูเวลาเปลี่ยนสถานะ status code ไปแล้วแล้วก็เซฟ มันก็จะไปที่เซตไอตัวสถานะโค้ดเนี่ยเข้าไปใน list ก็จะลบเอาตัวเก่าออกแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไป ตัวเก่ามันเป็น active อยู่ก็ใส่ตัวใหม่ที่เป็น delete เข้าไป แล้วก็เซฟลงใน local list เวลาเปิดขึ้นมามันก็จะไปเอาข้อมูลจาก local มาใช้ก่อน แล้วค่อยไปดึงข้อมูลจากใน Appwrite มันก็จะเร็วขึ้น ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้ มันก็เซฟลงเป็นใน local แล้วก็ตรงนี้คือที่มันส่งไป update ใน Appwrite ลองเข้าไปดูกัน มันก็จะไปเปิด test ใหม่ข้างหลังนะทำอยู่ข้างหลัง หน้าจอมันก็ไม่เกี่ยวกัน มันก็ run ของมันไป update หน้าจอไป อันนี้ก็คือพอ update success มันก็จะส่งกลับมาบอกว่า update เรียบร้อย ลอง run ดูกัน ตอนนี้ใส่โค้ดให้ delete เข้าไปละอ่าลอง ลบไอ้ปั๊มน้ำหน้าครัวนี้กัน ปั๊มน้ำหน้าครัว ดูสถานะ Status Code ตอนนี้เป็น Active อยู่ ทีนี้จะลองกดปุ่มลบละ ดูว่ามันจะลบไหมนี่โชว์ขึ้นมาละ Delete ทำไมยังอยู่ ลองไปดูก่อนว่ามัน update ยัง refresh ทีนึงสถานะเปลี่ยนเป็น delete ไปแล้ว แต่ในนี้มันยังอยู่ เพราะเราไม่ได้จริงๆ พอลบไปแล้วเนี่ย พอมัน update เสร็จเรียบร้อย Appwrite update success เนี่ย มันจะต้องกลับไปหน้าจอ list แต่เรายังไม่ได้สั่งให้มันกลับไป ก็ต้องไปใส่เพิ่ม ให้มันย้อนกลับไปแล้วมันก็จะไม่สนใจข้อมูลนี้แหละ ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ย ย้อนกลับไปหน้าจอ list มันก็จะไม่มีขึ้นมาละ ข้อมูลใน ข้อมูลในปั๊มน้ำหน้าครัวนี้ก็จะหายไปละ แต่ว่าในหน้าจอนี้มันยังไม่หาย เพราะมันยังไม่ได้ลบไปจริงๆ เราจะทำกลับให้มันลบไปจริงๆก็คือตอนที่มันกลับมาตอน update success เนี่ย มันจะต้องกลับไปหน้าจอ list ก็เปิด Event ของ Update Success ตรงนี้ก็กลับไปหน้าจอ list วิธีกลับไปก็ไปเปิดอันนี้ใหม่ Copy มาจากนี้ Intent Memo List Screen Copy มาใส่ มันก็จะย้อนกลับไปหน้าจอ list นี่ เช็คดูก่อนว่าปุ่มที่โค้ดที่ใส่ไปในปุ่มเนี่ยใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะ ใช่ปุ่มกด delete ไหม ไม่น่าใช่อะเดี๋ยวเอาใหม่สิ เหมือนว่าถ้ากดปุ่มแล้วมันก็จะ delete เลย จริงๆมันต้องอยู่ในปุ่มของเมนู ซึ่งตัวเมนูนี้มันอยู่ข้างบนนี้ on click ของปุ่ม delete อยู่ตรงนี้มากกว่า โอเค ถูกแล้ว ลองรันใหม่ เข้ามาเจอข้อมูลเดี๋ยวลองลบอีกสักอันหนึ่ง เอาเพาะเม็ดมะละกอ แล้วก็กด delete ลองกด no ก่อน มันก็จะต้องอยู่เหมือนเดิม ข้อมูลเพาะเม็ดมะละกอ อ่า ยังอยู่ กด delete delete อ่า กลับมาหน้า list พอเม็ดมะละกอก็จะหายไป เราไปอัปเดตใหม่ เอากลับมาก่อน ทั้งสองอันนั่นแหละ ใน Appwrite update ไอ้ล่าสุดสองตัวเมื่อกี้ที่เราลบไปให้มันกลับมาก่อนเราจะได้ลองเล่นใหม่ นี่มี status code delete อีกอันหนึ่งที่เป็นเพาะเม็ดมะละกอก็เป็น active กลับ แล้วก็อัปเดต คือตอนนี้มันก็ active หมดทุกอัน คือถ้ากด refresh ใหม่ในหน้าจอ list มันก็จะขึ้นมาหมดเหมือนเดิม เดี๋ยวลองลบเล่นใหม่อีกทีก็ได้ นี่เป็น active หมดแล้ว ก็ list มาใหม่ กลับขึ้นมาหมดแล้ว ท่อน้ำปั๊มน้ำหน้าครัวกับเพาะเม็ดเนี่ย มัน last update มันอยู่ข้างบนสุด มันก็เลยขึ้นมาข้างบน ตอนนี้เราก็ลองลบได้แล้วเสร็จแล้วแค่นี้ของ sprint ในงานนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ แล้วก็ commit ไป เพราะอย่างอื่นทำไว้ตอนตั้งแต่ตอนอัปเดตไปแล้ว มีก็เพิ่มส่วนที่เป็นเปลี่ยนสถานะแล้วก็เซฟ แล้วก็ไป ไปกลับไปหน้าจอ list ซึ่งงานที่ทำสำหรับ delete ก็มีแค่นี้ แล้วก็ commit push commit ไป delete คิว อาร์ code โอเค วันนี้ทำแค่นี้เสร็จแล้ว ไปแล้วครับ